สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง Namiiechannel นะคะ วันนี้เราจะมาทำผมกันอยู่ในลุค ผมดัดลอนสไตล์สาวผมสั้นนะคะ มันจะเป็นลอนที่แบบดูแบบเป็นลอนที่แบบมันจะเป็นธรรมชาตินิดนึงเนาะลอนที่มันจะดูแบบมีความ smooth smooth นะคะ สไตล์สาวผมสั้นนะคะทำกันง่ายๆนะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ ก็คือขั้นแรกเนาะเดี๋ยวเราก็จะมาหวีผมกันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาแบ่งช่อกันนะคะ เราจะเริ่มมาม้วนข้างล่างก่อนนะคะ ชั้นล่างก่อน เราแบ่ง ผมเป็น2ชั้นนะคะ เดี๋ยวเรารอ ที่ม้วนผมเรารอนิดหนึ่งนะคะ ที่ม้วนผมที่เราจะใช้วันนี้นะคะ จะเป็นของ เรอซาชานะคะ เรอซาชารุ่นนี้เนาะเขาจะเป็น 2 in 1 นะคะ เป็นทั้งหนีบ แล้วก็เป็นทั้งม้วน ได้เป็น 2 in 1 ในอันเดียวนะคะ step แรกก็คือเดี๋ยวเราแบ่งผมใช่ไหมคะ แบ่งช่อผม นะคะ ก็คือครึ่งบนเราเก็บไปแล้วเนาะ แล้วเดี๋ยวเรามาม้วนครึ่งล่างกันก่อน ถ้าเพื่อนๆอยากได้ลอนเยอะๆ ลอนถี่ๆ ก็สามารถม้วนในลักษณะแบบช่อที่เยอะๆได้ แต่ว่าถ้าแบบชอบแบบ ลอนไม่ต้องเยอะมากอะค่ะ ก็สามารถแบบทำเป็นช่อที่ไม่ต้องเยอะ ก็ทำแบบ สัก 2-3 ช่อก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆที่อยากได้แบบลอนหลายๆลอนดูแบบฟูๆดูแบบผมแบบมีเขาเรียกมี volume เนี่ยสามารถทำเพิ่มหลายๆช่อได้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเริ่มจับช่อกันก่อนนะคะ เราก็จะจับแกนตั้งตรงนะคะ แล้วก็อ้าตัวตรงนี้ แล้วก็ผมเราอะค่ะ เข้าไว้ตรงกลาง ม้วนออกนะคะ ม้วนออกเนาะ ดึงมาที่ปลายนะคะ เนื่องจากเราผมสั้นอะมันจะดึงได้ไม่ค่อยเยอะมาก หนีบก่อน1ชั้นนะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไป ดึงให้สุดปลายผมนะคะ แล้วก็ม้วนเข้าไปอีก ก็จะได้เป็นลอนแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราแบ่งอีกสักช่อหนึ่งนะคะ เดี๋ยวนะดูทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะ ใช่ไหมคะ หนีบไว้ ม้วนออกโดยการหักมือออกนะคะ หักมือออกแบบนี้ หักลอนออกไป หักออกไปนะคะ ไม่ได้ม้วนเข้ามาเนาะ หักออกไป หักออกไปจากหน้าเรานะคะ เนี่ยเราก็ม้วนออกไปนะคะ ดึงมาให้สุดปลายผม แล้วก็ม้วนเข้ามา เดี๋ยวเราค่อยๆปล่อย เพื่อนๆมันก็จะมีแบบเขาเรียกว่าเป็น layer ชั้นผมเนาะของด้านล่างที่ เราม้วนไปแล้วในตรงนี้มันจะยังเนี่ยช่วงนี้มันยังไม่ได้ม้วน มันสามารถแบ่งได้อีก2ชั้นนะเพื่อนๆเนี่ย สังเกตเห็นไหมมันจะได้อีก2ชั้น เก็บชั้นนี้ขึ้นไปก่อน คือยิ่ง ตรงนี้ เดี๋ยวเราก็ จะหนีบเขานิดนึง จะมีความปล่อยน้อยใช่ไหม หนีบเขานิดนึง แล้วก็ตรงปลายค่ะเราตวัดออกนิดเดียวนะ ไม่ต้องแบบ เยอะ เอาแค่แบบเปิดกรอบหน้าหน่อยเดียว ถ้าแบบเพื่อนๆม้วนจนสุดอ่ะมันจะโค้งเกินไปไงเราก็แค่แบบ ปล่อยนิดเดียวพอ ข้างหน้า ตรงนี้อีกหน่อยนึง ระวังหน้าผากนะเพื่อนๆ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็จะมา เขาเรียกว่ามา ขยำผมนิดนึงให้ผมมันเขาเป็นแบบ ให้เขาเหมือนมันคลายตัวนิดนึงนะคะ ไม่ให้แบบเขาดูแบบเป็นช่อจนเกินไปนะคะ เดี๋ยวน้ำถ่ายด้านหลังให้ดูเนาะ ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ จะเป็นช่อประมาณนี้ โอเคค่ะ ก็มาเสร็จแล้วนะคะสำหรับลุคทำผมนะคะ เป็นม้วนลอนสไตล์สาวผมสั้นนะคะ ก็ถ้ายังไงเพื่อนๆนะคะ ชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ช่อง Namiie ด้วยนะคะ ยังขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามกัน สวัสดีค่ะ